ฉันเหนื่อยมากนะ ฉันเหนื่อยมากนะ เป็นวัยรุ่นเนี่ยมันต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยไหม อ่าใจเย็นๆ หายใจเข้า หายใจออก Channel by ZomZom สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ส้มๆนะคะ วันนี้ก็อยู่กับส้มใน The Sims สี่ High School Year ตอนที่สี่ แล้วก็น้องแคร์คนดื้อ ก็ต่อจากเมื่อวานเลยนะคะ ที่น้องแคร์กลับมาแล้วก็มานั่งทำการบ้านนี่ นั่งทำการบ้านพับเพียบเรียบร้อยอยู่ตรงนี้ แม่ค่ะ
Bobsini, Nagora,
ว่าไงจ๊ะลูก คุณแม่ช่วยหนูทำการบ้านหน่อยได้ไหมคะ
Shazzle, Zafish, Muchi Peachy, Fendip,
ทำไมบ้านเรามืดอย่างนี้ล่ะ
Me, Merkel.
ไม่จ่ายค่าไฟหรอ
Mm, Flurby Garfo, Mobsy Flubsy.
เปิดแสงไฟทั้งหมด เปิดไป
Serafi.
ลูกอะเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะ ไม่ต้องมีแม่ลูกก็ทำได้ อ้าว แม่คะ แม่ก็ยืน แม่ก็ทิ้งให้หนูนั่งงงอยู่คนเดียว ดูสิ มันลำบากไปไหมอะแค่
Borf.
นั่งนั่งแบบนี้นี่ไม่เมื่อยเลยใช่ไหม พ่อ
Goboy.
พ่อขา
Boomle Bidorf.
แค่ทำไมลูกมานั่งตรงนี้เกะกะ ไปนั่งทำให้มันดีๆ พ่อขา
Ebene Lovo Bonefi.
แค่เพิ่งเป็นเพื่อนที่ดีกับอีธาน เราเป็นพ่อลูกกันไม่ใช่หรอคะ
Canis Bantrip.
หรือว่าพ่อเก็บหนูมาจากถังขยะ
Shefflet. Gaba Arbol. Suba Wib.
เนี่ยกว่าจะทำเสร็จก็ต้องมีเมาส์มอย
Benita. Taba Fondo Bingapala.
หยิบของเหลือมากินต่อง่ายดี
<laughs>
เดี๋ยวนะดูภารกิจ
Ulak Shusha.
เปิดตารางดูแบบ
<laughs>
วันนี้วันอังคาร อ่ะ แล้วอาทิตย์นี้ไม่มีงานพรอม อ๋อ มี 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 มีงานพรอม งานพรอม มีงานพรอมด้วยนะคะ วันเสาร์ งานพรอมจะมีทุกวันเสาร์ พ่อขา หนูทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ
Moochie Peachy, go on.
เก่งมากลูก ไปหาข้าวหาปลากินไป ดูสิ เหลืองไปหมดแล้วเนี่ย
Yogs. Sigluna Biro Binakapa.
A friend to send จากความรู้สึกคำแนะนำที่เป็นมิตรการอยู่ใกล้ซิมที่ใส่ใจจนให้คำแนะนำ
Wabu, Ruskan Wahima? Muchi Peachy?
อันเป็นประโยชน์ได้ทำให้แคร์ได้รับพลังมหาศาล
Mmm.
ก็คือครอบครัวหนูเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ถูกสอนหนังสือ เอาก็เมื่อกี้แม่สอนให้
Uh, Yifana?
อ๋อ น้องเขาถือการบ้านมาให้คุณแม่คุณพ่อช่วยทำนะคะ แม่คะหนูหิวข้าว
Serefi.
ในตู้เย็นน่ะ มีมักกะโรนีอยู่หยิบไม่ได้กินเลยลูก มักกะโรนีเมื่อวานใช่ไหมคะ แต่หนูอยากกินอย่างอื่นอ่ะ วันนี้ก็กินแบบนี้ไปก่อนนะลูก แม่เหนื่อยแล้ว แม่ต้องการพักผ่อน พ่อก็หนีไปนอนแล้ว นี่มันก็ดึกมากแล้วนะแคร์ อย่านอนดึกนะลูก ค่ะแม่ ครอบครัวอบอุ่น เป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบ เล่นซิมแบบบ้านหนึ่งเยอะถึงขนาดสามคนอย่างนี้ <laughs> ปกติสองคนก็ปวดหัวแล้ว ไหนเปิดดูโซเชียลบันนี่หน่อยสิ มีใครแท็กหาเราไหม อุ๊ย มีคนกดไลค์ข้อความให้เราเยอะเลย แต่เรายังไม่ค่อยมีเพื่อนใช่ไหม เอ๊ะ ไหนดูสิ ดูเพื่อน เพิ่มเข้ารายชื่อผู้ติดต่อ เราเพิ่มเข้าไปหมดแล้วนะคะ มีคนข้อความแท็กมาก็คือแม่นั่นเอง เราก็ต้อง เอ่อ หมั่นโพสโซเชียลบ่อยๆ เผื่อจะได้แบบ เพิ่มผู้ติดตามเยอะแยะอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้แคร์ก็โพสต์ไว้สองโพสต์ อะไร Pillow Fighting การสู้ด้วยหมอน ควรเป็นการบรรเทาความเครียด แล้วทำไมฉันถึงรู้สึกหน้ามืดแบบนี้ล่ะ <laughs> เอ่อ วันแรก เอ่อ first day วันแรก หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ ฉันตื่นเต้นที่ได้รู้จักเพื่อนใหม่ และดูซิว่าวิชาไหนที่ฉันถนัดที่สุด อ่ะ โพสต์อีกสักนิดนึง อืม โพสต์เกี่ยวกับอะไรดีล่ะ โพสต์เกี่ยวกับมื้อเที่ยง เอ่อ โพสต์เกี่ยวกับการบ้าน โพสต์เกี่ยวกับการเดินทาง แล้วก็อะไรเนี่ย โพสต์เกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องโดนกักขัง <laughs> ที่จากตอนที่แล้วนะคะ ที่โดนกักบริเวณตอนเลิกเรียนไป ก็บอกเล่าถึงความอับอายแล้วกันนะ โพสต์ไปแล้วก็แบบ โพสต์ไปว่ารู้สึกอับอายนิดนึงอะไรประมาณนี้ <laughs> ใช่ไหม ถ้า if you ถ้าคุณเห็นฉันถูกกักขัง ไม่สิคุณต้องไม่เห็น <laughs> น่าจะประมาณนี้นะ โอเค ยังไม่มีใครส่งข้อความหาแคร์เพิ่มนะคะ อันนี้ได้ไปตั้งเจ็ดไลค์ สิบไลค์นะคะ วันนี้ได้ไลค์เยอะมาก เดี๋ยวจะดู เดี๋ยวดูต่อไปความติดโทรศัพท์ของซิม เอาละ เดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องไปเข้านอนแล้วพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนวันที่สอง ดูซิว่าจะอองอีกไหม อันนี้ก็เป็นเวลาเกือบหกโมงแล้วนะคะ ก็ ต้องปลุกน้องแคร์ให้ตื่นอาบน้ำ เพราะเดี๋ยวจะต้องไปโรงเรียน เกิดอะไรขึ้น เดียรี่ ฝันร้าย น้องแคร์ฝันร้าย น่าสงสาร ตกใจมากไหมลูก อ่ารู้สึกปวดเนื้อปวดตัวจัง ทำไมนอนแล้วมันไม่ค่อยสบาย อาบน้ำ ดูแบบหน้าตา ขี้เกียจไปโรงเรียนจังเลย เดี๋ยวสัก เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวจะต้องมีแจ้งเตือนมาแหละ ว่าจะต้องไปโรงเรียน
Hey.
ความสนุกก็ลด เสียงใครหัวเราะ เมื่อกี้พ่อหัวเราะเหรอ อ๋อ ละเมอกัน <laughs> ไปก่อนดีกว่า อยากไปโรงเรียนแล้ว
Uh.
ปวดหัว เกิดอะไรขึ้น
Ugh. Ugh.
โมโห เนี่ยแหละ ฮอร์โมนวัยวาวุ่น โรงเรียนจะเริ่มในอีกหนึ่งชั่วโมง แวะมาดูชามือสองเร็ว เรามีสินค้า Exclusive เขาบอกว่าอะไรอ่ะ เป็นสิวเหรอ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ วัยแรกรุ่น จากประสบการณ์วัยแรกรุ่น แคร์ได้ลิ้มรสวัยแรกรุ่นของเธอเป็นครั้งแรก อ่า สิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปจากที่นี่ สามารถพยายามจัดการกับการเปลี่ยนแปลงของวัยแรกรุ่นได้ด้วยการโกนเพื่อหลีกเลี่ยงขนตามร่างกาย <laughs> ให้เป็นกิจวัตร เอ่อ เป็นการดูแลผิวพรรณที่ควบคุมไม่ได้เพื่อช่วยบรรเทาสิวที่หลีกหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ เป็นจิ๋วนั่นเองนะคะ เนี่ยแหละฮอร์โมนวัยวาวุ่นแล้วเราจะทำยังไงกับสิว <laughs> ทำยังไงกับสิวได้ ฉันต้องทำยังไงกับสิว เออ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาจัดการ หนูเป็นสิวไหน ดูดิ หน้าเป็นก็ไม่มีนะ <laughs> ไม่มีหรอก ไม่ขึ้นหรอก เพราะว่าเราใช้สกินผิวสวยนะคะ แค่หิวแล้ว กินข้าวก่อน กินก่อนไปโรงเรียนก็ดีเหมือนกันนะ ไปโรงเรียนจะได้ไปหาทำอย่างอื่น เสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้
Ooh, Yamala.
กินอันนี้ไหม <laughs> โอ้โห แม่คุณ ทุนหัว ปิดประตูตู้เย็นดังปึ้งเลย
Huh.
อารมณ์รุนแรงจริงๆ วัยรุ่นเป็นอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าเนี่ย ปกติเล่นแต่ซิมตัวผู้ใหญ่
Hmm.
<laughs> ตั้งแต่มาเล่นยายน้องแคร์นี่คือแบบ ฉันรู้สึกแบบหมั่นไส้นางมากเลย พ่อตื่นแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวจะไปโรงเรียนแล้ว พ่อ พ่อค่ะ <laughs> พ่อค่ะ หนูสิวขึ้น พ่อดูหน้าหนูสิ
Peppa Moy Zipsa?
พ่อเห็นสิวบนหน้าหนูไหม
Philpin.
แต่หนูก็ไม่เห็นหรอก ไปค่ะ ไปโรงเรียนกันดีกว่า วันนี้เปลี่ยนนะ เอาโรงเรียน เอาโรงเรียนเดิมกลับมาแล้วดูซิว่ารอบนี้จะบั๊กอีกไหม ออกกำลังกายก่อนเรียน ให้หนูออกกำลังกายก่อนเรียนด้วยเหรอคะ ความสนุกเป็นศูนย์ ไหนดูซิ โซเชียลบันนี่นิดนึง แหมพอฉันเปิดเธอก็ควักโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะ แค่อัปเดตผู้ติดตามวันนี้ยอดผู้ติดตามของคุณเปลี่ยนแปลงเป็น ห้าสิบเอ็ด อุ้ยมีคนตามตั้ง ห้าสิบเอ็ด คน ต่อจากที่แคร์โพสต์ไว้เมื่อวานนี้นะคะ ที่เกี่ยวกับ เอ่อ เธอไม่ได้เห็นฉันถูกกักบริเวณใช่ไหม <laughs> ก็จูวานีนะคะ ก็มีมาโพสต์ต่อว่า ลามะกับโนม เดินเข้าไปในบาร์ เดี๋ยว แคร์ นี่เธอเป็นยังไง นี่เป็นยังไงบ้าง How did it go เออ น่าจะเป็น นี่จะ นี่น่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ต่อมาก็ เอ่อ เอ่อ ชื่ออะไรอะ อีโรซี่เหรอ เอโรซี่ อีโรซี่ บอกว่าการต่อสู้หมอนั้นล่าเริง ฉันรู้สึกเหมือนกำลังเปล่งประกาย คุณแม่มาต่อให้ว่า เออ ในมือของฉัน <laughs> เออ มีหมอนใช่ไหม หมอนถือเป็น เออ เมื่ออยู่ในมือของฉัน หมอนถือว่าเป็นวัตถุอันตราย Pillow fighting นี่คือแบบสงคราม สงครามหมอนสู้ตาย คุณแม่ คุณแม่ไป เอ่อ ฟาดกับใครมาคะ โอ้ อะ แล้วก็โพสต์หน่อยละกัน นิดนึง พอถึงกันบ้าน บอกเล่าความมั่นใจว่าฉันทำกันบ้านเสร็จแล้ว แค่บอกว่ามัน easy easy มากๆเลยเกี่ยวกับกันบ้านนะคะ เอ่อ แล้วก็มีใคร อุ้ย มีคนต่อมาเต็มเลยอะ เดี๋ยวค่อยอ่านได้ไหม <laughs> เอาไว้ เอาไว้ที่หลังก่อนละกันนะ เดี๋ยวไป เอ่อ ทำภารกิจแล้วก็ไปเรียนก่อนละกัน เราจะเหลือเวลาว่างตอนเช้าอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็คืออีกประมาณ เอ่อ หนึ่งนาทีกว่าๆ <laughs> วันนี้ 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 วันนี้มีคลาสที่นี่ไหม อ่า วันนี้เรียนเสร็จแล้วจะต้องไป เอ่อ ต่อไปเข้าชมรม เชียร์ลีดเดอร์ต่อนะคะ ชึบ เปลี่ยนค่ะ วิ่ง วิ่งด้วยความเหนื่อยมาก ความสนุกใกล้จะแบบลงแดงแล้ว
Shinoog. Ah. <sighs>
แค่ใจเย็นๆ เออ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆไว้ลูก ดูสินะ <laughs> ฉันเหนื่อยมากนะ ฉันเหนื่อยมากนะ เป็นวัยรุ่นเนี่ยมันต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยไหม อ่า ใจเย็นๆ หายใจเข้า หายใจออก แค่จะไม่เป็นไร หายใจเข้า หายใจออก ดูสีหน้า อ่ะ สีหน้าเปลี่ยนแล้ว เริ่มหน้าสวยแล้ว เมื่อกี้หน้าเหยเกมาก แป๊บแป๊บแป๊บพอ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  เอาพอประมาณ เดี๋ยวมันจะเหนื่อยเกินไป เหนื่อยเกินไปมุ้ยอ่ะ เล่นเกมเครื่องนี้ได้ไหมอ่ะ เล่นเกมเถอะ เล่นซิมในตำนานกัน
Uh-huh. Uh, Hana Bulin.
เฮ้ย แต่เดี๋ยวคนเขาก็จะเริ่ม เขาจะ เขาเริ่มไปเข้าเรียนกันแล้วเนี่ย เขาเริ่มไปเข้าเรียนแล้ว โกงให้ก็ได้ ต้องเข้าเรียนแล้ว นี่ค่ะ แค่เตรียมตัวเข้าเรียนแล้ว ใครจะมาคุยฉันจะไม่สน เนี่ย ปกติมัน อันนี้คือเป็นลูปปกติของระบบเลยนะคะ คือเมื่อถึงเวลาแล้วซิมเขาจะเดินไปเข้าเรียนเอง คือเราไม่ต้องไปคลิก อย่างตอนที่แล้วอะ คงจะติดบั๊กอะไรสักอย่างอะ ไม่แบบโรงเรียนใหญ่เกินไปเดินขาไม่ถึงอะไร <laughs> ก็คงจะแบบ ไม่ชินสถานที่ <laughs> ถึงไม่ไปเดินเข้า ถึงไม่ไปเดินเรียน <laughs> ถึงไม่เดินไปเข้าเรียนเองนะคะ เนี่ย อันนี้คือ เอ่อ เข้าเรียนเรียบร้อย
Oh.
อ่ะ ยังจิ้มกันอยู่เลย ยังจิ้มกันอยู่เลย อ่ะ
Yafarzi? Eh, Sikalau.
เรียนวันนี้เรียนวิชาศิลปะนะคะ
Shabala. Ula Marimo.
เรียนวิชาศิลปะ
Arzuna Arthurina.
ศิลปะก็คือศาสตร์อีกแขนงหนึ่งของการวาดรูป
Bibosh. Apadola. Wanafub Dida.
เราก็จะมีการวาดรูปลูก
Dina.
บาศกรูปแอปเปิล
Ah, Wissa Dib. Niblid Blow Flamo.
เดี๋ยวในคาบนี้จะให้นักเรียนได้ลองสเก็ตภาพกันนะคะ
Ahuni. Finagrau Sube. Apadola Anahurt.
คุณครูชื่ออะไรคะ คุณครูชื่อลิต้า
Marie. Plos. Skuna.
คุณครูแต่งตัวไว้สรุ่นมากเลยค่ะ
Smeeba Wanjini. Harum Cloim Lere.
จะเห็นไหมคะว่าเราจะเห็นรูปทรงที่
Boraheone.
สมมาตรกัน
Ah, Wissa Dib. Niblid Blow Flamo. Smeeba Polynide.
Aflin. Ayaba.
Makosa Yansej.
เรียนรู้เรื่องไหมลูก แค่
Gibbs.
Uh.
แค่หนูเรียนรู้เรื่องไหมลูกเกาหัวอย่างเงี้ย
Smiba Urabao.
คือมันเข้าใจหรือไม่เข้าใจ
Yash
Huh?
หนูก็ตั้งใจอยู่นะ
Cliffosa. Yabara.
เนี่ย หนูก็ตั้งใจจดมากเลยนะ
Boss. Wanafa Wadida Shibina.
อ่า เกท่านิดนึง
Kavuna.
อ่า
Washta.
มันก็ง่ายๆอะค่ะ
Uh-uh.
Barbahoy Grosh.
ถ้านั่งอะไรของเธอ
Unaba Finuza.
มันเป็นยังไงไหนบอกหน่อยสิ
Yavan.
มันคืออะไร
Pepperu.
ทำไมต้องไปล้วงอยู่ใต้โต๊ะตรงนี้ ใต้โต๊ะมันมีอะไรหรือยังไง
Smeebawan. Bambi Coim Lare. Moraheone. Sagriki Farzi? Eh, Sikalau. Shinoi. Bancho Dorna.
อ้าว
Yaug.
หมดแล้ว
Oh.
หมดคาบเรียนแล้ว ส- สวัสดีค่ะ เดี๋ยว เป็นอะไรคะ คุณพี่คะ คุณพี่เรียนจนหน้าหายเลยเหรอคะ หน้าหายไปแล้วนะคะคุณพี่ โอ้ย สยอง เซจิ นากามุระ ช่วยส่งเคราะห์เขาดีไหมเนี่ย อุ๊ย คนนี้หล่ออ่ะ คนนี้เหมือนจะหล่อเลยอ่ะ ชื่ออะไรอะคะ ชื่อ วูฟแก๊งมัน คนนี้หน้าตาไม่ค่อยเป็นมิตรนะคะ โรฮาน เราจะทำความรู้จักกับ เฮ้ย คนนี้สวยน่ารักเชียว คาโอริ นิชิดาเกะ เป็นญาติกับสาหร่ายมัตสึทาเกะหรือเปล่าคะ อะไรนะ เล่าตำนานจากเมืองสูง แล้วก็นิดนึง
Suey.
Huh?
เฮ้ย ชื่ออะไรนะ
Jalurba Ring.
ซิดนีย์
Arveni Zonks. Finarb.
Kuba.
มันเป็นอย่างนั้นเลยล่ะเธอ
Arpasa.
Dodavepi?
Debois Compel.
Zamana
Veruda Finoble.
Lamita Noonkim. Shape it.
ขอเช็ค
Nibahana.
เช็คโซเชียลบันนี่แป๊บ
Nurshel.
Quinba.
หนึ่ง
Onaya. E Chuta Zarnoi.
เปิดแอป ดูสิ หลังจากแคร์พบไปนี่ก็เออทำไมเขาเป็นอะไรกันกับสงครามหมอน <laughs> คุยกันแก่คุยกันแต่เรื่องสงครามหมอน โอ้ เพื่อน มีใครให้เพิ่มเพื่อนไหม ไม่มีแล้ว หมด ตืดตืดตืดยาวไป ขี้เกียจ อ่าน เดี๋ยวเราโพสต์บ้าง
Cranky Hispa. Ranj Banfa. Kusha.
เมื่อกี้กดผิด กดไปปิด
Uh,
ขยันโพสต์บ่อยๆ ถ้าอยากได้ผู้ติดตามเยอะๆ โพสต์ถึงมื้อเที่ยง เออ บอกเล่าความสุขแล้วกัน ฟึบ แน่ เป้าหมายสำเร็จด้วยนะคะ
uh, Mola B-Day.
โพสต์บนโซเชียลบันนี่ห้าครั้ง make teen friend make teen เอ่อ มีเพื่อนสิบคนเลยเหรอ ทำ challenge ตัวที ตัวทีนี่คือต้องคอยมองหาแถวๆเนี้ย ถ้ามีใครทำอยู่เราก็ไปทำตามเขาได้เลย เขาไปกินข้าวกันแหละ
Rishana. Wafatub.
Hmm.
แต่เราอะ
Weibo Zarzuya.
เราอะจะ
Chibi.
อ่านหนังสือเตรียมสอบนะคะ เราขยัน
Espana Bokana.
หนูขยัน
Wisub.
Hmm.
เลิกเมาส์อ่ะ เลิกเมาส์ เลิกเมาส์ อ่านหนังสือเตรียมสอบ
Oh,
Wafatub Thibose.
Yasmis Univer.
Jewel.
ไม่ไปปีไม่ไปกินข้าวเหรอซิดนีย์ Be friend with อ่ะอ่ะกลับมาคุยต่อ เสนอโครงการบ้าๆบอๆ
Ah.
Uh?
Rabaza.
คุณครูมีอะไรกับหนูไหมคะ
Trinchilla Longi. Panay Vima.
คุณครูมายืนจ้องจ้องหน้าหนู
Sensibi Jalurba. Brinka. Yakalo. Ugh. Karenzi?
นักเรียนทุกคนโปรดทราบ ขณะนี้ใกล้จะถึงเวลาเข้าเรียนแล้วอย่ามัวติดเตร่อยู่แต่ข้างนอก
Uh.
Uh-huh.
ชวนไปงานพรอมได้ไหม
Peru.
Oh.
โต้เถียงเรื่องการเรียน มีงานพรอมด้วยอ่ะ
Yaba.
ขอเคล็ดลับงานพรอม
Oh.
เนี่ย ทีแรกอ่ะ นึกว่าคนเนี้ย
Dafa
ชื่ออะไรเนาะน็อก
Serpola Wumple.
นก นกแคนเหรอ นกเคนเหรอ นึกว่าเขาเป็นผู้หญิง แต่จริงๆแล้วเขาเป็นผู้ชายค่ะ ฉันเป็นนกเป็นนกมาจากไหน น่าจะเป็นโนอาเนาะ โนอา แบบชื่อชาวเกาะนะ เพราะดูสไตล์เขาก็น่าจะเป็นคนชาวเกาะแหละ รู้จักทรงผมนะคะ แล้วก็ร่างกายที่บึกบึน
<laughs> Yes, Ruya. <laughs>
ทำไมเราติดลบกับคนนี้ล่ะ เราเคยไปทำอะไรไม่ดีกับเขาเหรอ
Oh. Nappy Yakfish.
สัญญาว่าจะโดดงานพรอมด้วยกัน ไม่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  ฉันฉันอยาก ฉันอยากไปงานพรอมนะ ตลกขบขัน เดี๋ยวฉัน เออ เล่าเรื่องตลกให้ฟังแล้วกันนะ เผื่อ เผื่อความสัมพันธ์เราจะดีขึ้น
Mmm, Flurbin Darfo Mubsy Flubsy.
เธอ เธอโกรธอะไรเราเหรอ เราเคยไปทำอะไรให้เธอไม่พอใจหรือเปล่าวะ
Olivar Ramona
เอาแล้วทำไมเธอเดินหนีเราไปอย่างนั้นล่ะ
Brisha. Wafata.
เธอปล่อยให้เรานั่งพูดคนเดียวได้ยังไงอะโนอา โนอากลับมาก่อน โนอา <coughs> ไม่มีใครสนใจแคร์เลยอะ แค่ว่าแคร์ก็นิสัยดีในระดับหนึ่งนะ แต่ทำไมไม่มีเพื่อนเลย เอาล่ะ เรียนไปดีกว่า เรียนไปปวดหัว มี แอะ เล่าไว้ในฐานที่เข้าใจกัน ใกล้เวลาได้เข้าเรียนอีกครึ่งคาบแล้ว การเรียนเป็นสิ่งน่าเบื่อเราสกิปข้ามไปตอนเลิกเรียนกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็เลิกเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ สามโมงตรงเป๊ะ เดี๋ยวอีกสิบวิเนี่ย
Klumbu.
แคร์จะต้องไปเข้าชมรมเชียร์ แต่ก็ขอแวะเมาท์มอยกับซินนี่นิดนึงตัว
Bone.
ตัวดูอันนี้สิ ตรงนั้นเขาเป็นอะไรอะ เขาทำอะไรอะคะ
Yimbal.
ไปค่ะ ไปเข้ากิจกรรมเชียร์นะคะ
Yimbi. Fonka Weibo.
แขก็จะไปทำงานแล้วเรียบร้อยเดินยักย้ายส่ายสะโพกออกไป
Uznor.
เขาก็จะแค่ไม่ใช่ทำงานเข้าชมรม เพราะว่าถ้าทำงานจะต้องได้ตังค์ แต่อันนี้คือไปแล้วก็ไม่ได้ตังค์ แค่เหมือนไปทำกิจกรรมแล้วก็วาร์ปกลับมาที่บ้านแค่นั้นเองค่ะ นี่อันนี้อวด loading screen ใหม่ด้วย ชอบมากเลย มีผีเสื้อขยับปีกม็อบแมปม็อบแมประหว่างที่แค่ไปเข้าซ้อมนะคะ ก็มีหน้าจอ pop-up ของการฝึกซ้อมทีมเด้งขึ้นมา เพื่อแจ้งว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะ แล้วก็ดังนั้นเขาจึงขอให้แคร์ไปฝึกซ้อม แคร์จะต้องอยู่นิ่งๆ แล้วก็ถูกโยนขึ้นไปบนอากาศในไม่กี่ฟุต แต่ว่าไม่ต้องห่วง เออเขาเออคือเพื่อนเหมือนประมาณว่าทีมเนี่ยไม่เคยทิ้งใครเลย แล้วอีกคนที่บาดเจ็บเมื่อกี้ล่ะ มันเป็นอะไรบาดเจ็บ <laughs> เขาบอกว่า ไหนบอกว่าเพื่อนร่วมทีมจะไม่เจ็บอีก <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มี choice ให้เราเลือกสองข้อ อันแรกคือ let's fly I believe I can fly บินไปเลยจ้า กับอีกอันหนึ่งคือ no crazy move for me today แน่ๆว่าฉันจะไม่ทำเรื่องบ้าๆในวันนี้แน่นอน เออก็โอเค let's fly I believe I can fly ไปเลย ฉันบินได้ แล้วสรุปว่าดีขึ้นไหม เออเนี่ยแคร์ทำได้ค่อนข้างดีระหว่างการฝึกซ้อม แต่การที่ต้องเออเปลี่ยนไปในนาทีสุดท้ายนี้ ในตำแหน่งใหม่นั้นไม่มีเวลาเพียงพอจริงๆสำหรับการเตรียมตัวดังกล่าวในขณะที่เป็น เป็น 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 เป็นอะไร เป็นอะไร ในขณะที่เป็น ใน ในการเตรียมตัวสำหรับการกระทำดังกล่าวขณะถูกเพื่อนร่วมทีมโยนแคร์ถูกจับได้สำเร็จแต่แล้วกระโดดลงมาเร็วเกินไปทำให้เธอได้รับ การบาดเจ็บนิดน้อยเล็กน้อย ไหนบอกว่าไม่เคยพลาดไง คุณหลอกดาวอ่ะ <laughs> คุณหลอกดาว เจ็บตัวกลับบ้าน แค่
Nakibi?
โมโห ฉันเจ็บมากนะ
Lefanoosh.
ไหนดูซิไหนเจ็บตรงไหนไหมแค่ แค่เจ็บตรงไหนไหมลูก
Yeah, boya. Oh, no.
มันโมโหมากเลยนะ อยู่ๆพวกนั้นมาทิ้งฉันลงกลางอากาศได้ยังไง พกช้ำดำเขียวจากการนำเชียร์นะคะ
Uh,
เอ้ยแค่เพิ่งเจ็บตัวไปเมื่อเร็วๆนี้และกำลังรู้สึกสงสารตัวเองเล็กน้อย
Rasa. Oh, Pardue, Pardue.
เยียวยาตัวเองได้ไหม นี่คือพยายามทำให้ใจเย็นลง
Yala?
โอเคนะคะ เราก็จะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแคลร์ เรามาสร้างปอมทรายกันเถอะ <laughs> แล้วก็แบบเอาไว้แบบวางแผนนะคะ เพื่อขอผู้ชาย ขอผู้ชายไปงานพรอม เราจะต้องเตรียมตัว วันนี้อ่ะสีเข้าตาหนู สีมันเข้าตาหนูอะแม่ ศิลปะ วันนี้เรียนวิชาศิลปะมาเราก็ต้องนำมาใช้ในการสร้างแผ่นป้ายนะคะ เสร็จแล้วเหรอ นี่เธอเสร็จแล้วเหรอ เธอทำเสร็จแล้วจริงๆเหรออะยังยัง เมื่อกี้สีดำสีแดงนะสีฟ้าเข้าไป
Huh. Oh.
นั่งทำดีๆไหมอะ
Huh.
แกทำอะไรอะลูก มันจะเลอะบ้านเอานะ ไม่เลอะค่ะแม่เดี๋ยวหนูเช็ดให้ นี่เห็นไหม บ้านเราอยู่ใกล้สวนสนุก เห็นชิงช้าสวรรค์ไกลๆนะด้วย โอ๊ย สีเข้าตาอีกแล้ว เข้าตาเข้าปากเข้าคอเข้าจมูก มะเร็งแล้ว เป็นมะเร็งแน่นอน ไม่น่ารอด โอ้โอ้เอาอีกแล้ว ก่อนทำป้ายเสร็จอะเธอจะได้เป็นมะเร็งแทนเนี่ย เสร็จเรียบร้อยด้วยแหละ คุณภาพเป็นยังไง คุณภาพดีเยี่ยมด้วย เก็บไว้ก่อน ไว้จะไปขอผู้ชายที่หมายปอง ขึ้นไปอาบน้ำดีกว่า จะได้ทำการบ้าน พ่อ หนูจะแช่อ่าง อาบน้ำฟองสบู่
Peony.
ทำไม ทำไมทำกันเลอะเทอะอย่างนี้ นำไปใส่ตะกร้า บ้านนี้นี่ทำอะไรกันไม่มีความเป็นระเบียบเลย เลอะเทอะไปหมด นำไปใส่ตะกร้า
Ooh, Yamala.
ผ้าเนี่ยกองกันให้หมดเต็มบ้านไปเลยนะ ทั้งพ่อทั้งลูก แม่ค่ะ แม่ต้องซักผ้าก่อน ค้นก่อนค้น ค้นกระเป๋านิด ค้นตะกร้านิดนึง เผื่อเจอเศษเหรียญที่พ่อกับลูกทิ้งไว้ เป็นแม่บ้านนี่มันเหนื่อยนะ แล้ววันนี้พ่อไม่ไปทำงานเหรอ เอาวันนี้พ่อหยุด พ่อหยุดอาทิตย์พุธเสาร์ เสาร์อาทิตย์พุธ แล้วก็งานซักนะคะ ใส่ในเครื่องซักผ้า อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พ่อไม่ได้ทำแม่ต้องทำ งานซักใส่ในเครื่องซักผ้า แม่ซักผ้าก่อน แคร์แคร์อาบน้ำอยู่ โอเค อ่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันเนาะ เป็นการเล่นเทียบให้ดูว่า เทียบให้ดูว่าระหว่างเมื่อวานกับวันนี้ เดี๋ยว เลือกผิดอีกแล้วเนี่ย คือแบบมันอย่างเงี้ยนะ คือแบบ เนี่ยเวลาบังคับหลายตัวแล้วก็จะมึนๆอ่องๆอะไรประมาณนี้นะคะ
Lumina.
อันนี้ก็จะเป็นการทำให้ดู
Uh.
อ้าวแม่ แม่ แม่แค่นี้แม่เดินออกมาไม่ได้
Oh,
ก็เป็นการเทียบให้ดูนะคะว่าเมื่อวานอะมันมันบั๊กกับวันนี้คือแบบ ว่าเวลาที่ปกติอะ ก็คือซิมเขาก็จะเดินไปเข้าห้องเรียนเอง
Ooh,
วันนี้คือไม่บั๊กนะ วันนี้คือแบบเล่นลื่นไหลเลยไม่บั๊กจริงๆ อืม <laughs> โอเคค่ะ ก็วันนี้ส้มก็คงต้องขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วยนะคะ เดี๋ยวมาตอนหน้าเดี๋ยวพา เอ่อ น้องแคร์ไปงานพรอมกันดีกว่า สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ